แปดนาทีครับผม
พี่เน่งจะทุบ
ทุบดิน
ทุบดินด้วยมือเปล่า
สวัสดีค่ะพบกับช่องสาวนวลกกอกนะคะตอนนี้นะคะพี่
โอ้
ทุบด้วยมือเปล่า
มาทุบดินให้ดูนะคะโอ้น่า
ขอแปดนาทีครับผม
ฮะแปดนาทีเลยเหรอ
ขาดพอดีเมย์บอกรีบกลับด่วนเลย
โอ้ลุง
เดี๋ยวเมย์เรียกกลับด่วนเลย
ได้แสนวิวเลย
แปดนาทีนะครับเอามาดูพี่เน่งนะครับ
แสนวิวแน่
กำลังทุบดินช่วยลุงพล
แสนวิวแน่
ค่ะ
คลิปนี้ตั้ง
ว้าวมีควงด้วยนะคะ
แสนวิวคลิปแสนวิวบอกอย่างนี้นะ
โ
ดูลีลาครับดูลีลา
ลีลาสุดยอดมากนะคะาว
ว้
คือทำกับลุงพลนี่ต้องต้องคิดท่าก่อนธรรมดาโลกไม่จำใช่ไหม
ธรรมดาโลกไม่จำนะคะ ต้องคิดท่าก่อนนะคะโอ้คิด พี่เน่งคิดนานมากนะคะก็จะคิดโอ้โหหมุนแล้วก็ให้ตกลงเองนะคะ ไม่รับนะคะ ตกถ้าเรารับเดี๋ยวมันจะเจ็บนะคะเนาะ
คลิปนี้ตั้งหัวข้อเลยคลิปแสนวิว
โอเคค่ะ
มามากันเยอะ
มากันเยอะ
เพราะว่าเพราะว่าต่อไปพระเจ้าก็จะไปลุมถ่ายเขาค่อยไปจัดสบาย
ลุงบอกขอแปดนาทีส่วนตัวใช่ไหม
คลิปแสนวิว
โอ้ยถ้าลุงถ้าผมไม่มานี่ลุงก็ไม่เสร็จนะเนี่ย
ไม่เสร็จเพราะต้องเสร็จเพราะพี่ไงต้องบอกคลิปแสนวิวไง
นี่
อ๋อ
ตั้ง
น่ารักมากนะคะ
เขาไม่ดูด้วยกากเพื่อนเขา
สำหรับคลิปนี้นะคะคลิปแสนวิวนะคะ ใครใครไม่ได้ชมคลิปนี้ถือว่าพลาดนะคะ ว้าวรับได้ด้วย โอ้สุดยอด มีรับได้ด้วยนะคะ ว้าวอ้าวยืนแล้วยืนแล้ววันนี้เอาขารับเหรอค่ะ
ทำได้ไม่ทำ
นวลสวัสดีค่ะกดให้แล้วจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะ
ผมว่าแต่ได้ยี่สิบห้าวิ
เอา
เอาไหมผมมา
ทุบต่อไปครับทุบต่อไป
แดงเหลืออีกหนึ่ง
น่ารักมากนะคะพี่เน่งนะคะขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแสนวิวนะคะสวัสดี
หน่อยนึงแล้วก็ต่อด้วย
ค่ะขอบคุณ